คุยกันเองละ
เราพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดรพิชาย
อืม
รัตนดิลก ณ ภูเก็ตครับเป็นผอ.หลักสูตรปริญญาเอกสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้า
ครับ ครับ
เจาะลึกปัจจัยที่ทำให้คะแนนของว่าที่ผู้ว่ากทมคนใหม่
อืม อืม
คนแรกที่มาจากการเลือกตั้งหลังรัฐประหารคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ยแลนด์สไลด์กันหน่อย
อืม อืม
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับคุณชุติภพกับคุณธีรวัฒน์นะครับท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับผม แบบพูดตามตรงเลยนะอาจารย์ผมเองยังคิดว่าสัก8-9
อาจารย์ครับ เออ
แสนก็น่าจะได้แล้วนะคุณชัชชาติเนี่ยโอ้โหซัดมา1.4 ล้านนี่มันยังไงฮะอาจารย์อืมอืม
ก็ คือถ้าอ้างอิงจากผลโพลแล้วก็อนุมาน ที่เขาทำกันเนี่ย
อืม
ผมประมาณการว่าได้ประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านนี่แหละครับ
อ๋อ
อืมออกก็ใกล้เคียงที่
นะครับ
อืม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 
ประเมินไว้ใช่ไหมฮะอืม
ครับใช่ครับ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยก็คะแนนเนี่ยเข้ามาจากไหนบ้าง
เออเออ
หลักๆเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือฐานของพรรคเพื่อไทยนะครับ
อันนั้นชัดเจนอืม
ซึ่งก็ตกประมาณสัก600,000 กว่าเสียงนะครับ
อ่า
แล้วก็อันที่สองก็คือฐานก้าวไกล
อ๋อ
ซึ่งก็ตกประมาณสัก400,000กำลังนะครับประมาณสัก400,000 เสียง
อืม ก็ล้านหนึ่งอืม
จากเลือกตั้งสกนะครับ
อ่า
ครับ
ถ้าดูคะแนนที่เขาได้จากสกแล้วที่เหลือเนี่ย
อ่า อืม
อีกประมาณ300,000 กว่าเนี่ยก็คงมาจากทางซีกประชาธิปัตย์
อืม
เพราะว่าถ้าดูคะแนนสกของประชาธิปัตย์ลบด้วยคะแนนดร.เอเนี่ย
อืม อ่า
ปรากฏว่าคะแนนสกของประชาธิปัตย์เนี่ยสูงกว่าคะแนนของดร.เอเพราะงั้นเนี่ยก็จะมีประชาธิปัตย์ส่วนหนึ่งเนี่ยก็หลายหมื่นทีเดียวเกือบแสนนะครับ
อืม เลือกสกแต่ไม่เลือกด็อกเตอร์อ่าฮะ
ที่ไป ใช่เลือกสกประชาธิปัตย์แต่ว่า
อ๋อ
ไปเลือกผู้ว่าก็คือคุณชัชชาติ
อืม
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คงจะเป็นกระจัดกระจายจาก คน กลุ่มอื่นๆที่อาจจะเคยเลือกพรรคพลังประชารัฐอะไรต่างๆมาด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นผลมาจาก
อ่าอ่าอือฮะ อืม
อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือคุณชัชชาติเนี่ยก็อาจจะมีบุคลิกที่ดึงดูดใจนะคนวัยหนุ่มสาวนะครับเพราะว่าคนวัยนี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
เวลาเจาะไปในโพลเนี่ยปรากฏว่า1 สัปดาห์ก่อนการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
คนกลุ่มนี้ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
เลือกคุณชัชชาติเนี่ยอันนี้ก็มาจากตัวบุคลิกที่เชื่อมโยงมาจาก การเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมในอดีต
คมนาคม
อืม
ครับที่เป็นรัฐมนตรีที่แข็งแกร่ง
อืม
ที่สุดเนี่ยก็อันนี้อาจจะโดนใจของคนวัยนี้แล้วก็การที่เขาเป็นอะไรล่ะ
อืม อืม
ชอบ แสดงภาพลักษณ์ที่เป็นวิ่งแล้วก็ใส่เสื้อกีฬา
ครับ
อืม
ดูง่ายๆ
เป็น
สปอร์ต
นะครับ
คนเรียบง่ายเข้าถึงได้
แมนอืม
ได้
ง่ายครับ
อืม
ครับก็อันนี้ก็อาจจะเป็นที่ถูกใจของคนรุ่นใหม่
อืม
นะที่เป็นผู้ว่าติดดินนะครับ
อืม
ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คงจะมาจากตัว นโยบายของคุณชัชชาติเอง
อืม
ที่สามารถทำนโยบายได้ครอบคลุม เรียกได้ว่าทุกเขตในการเลือกตั้งเนี่ยก็อาจจะทำให้ประชาชนที่เป็นชาวบ้านอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ครับ
อืม
ก็อาจจะ มีความชื่นชอบในตัวนโยบาย
อืม
ที่อาจจะไปพัฒนาชุมชนในเขตอะไรต่างๆของเขา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะดึงคะแนนจากซีกของพรรคคู่แข่งเนี่ยก็น่าจะเป็นบุคลิกที่ในเชิงของการประนีประนอม
อืม
คุณ
อ๋อ
อืม
ชัชชาตินะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะมีส่วนเราก็จะสังเกตเวลาคุณชัชชาติพูดเนี่ย
ครับ
แกก็พยายามที่จะสลายความเป็นขั้ว
อ๋อ
แล้วก็ ประนอมอะไรตลอดนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่โจมตีใครใครโจมตีแกแกก็เฉยนะครับ
อืม อืม อืม
ก็จะ ทำให้คนเห็นว่าเนี่ยบุคลิกแบบนี้เนี่ย
อืม
อาจจะมีความเหมาะสมที่จะสร้างความปรองดองขึ้นมาสำหรับการเมืองในอนาคตนะครับก็เลยอาจจะดึง คะแนนส่วนนี้ได้มาอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้ก็คงจะเป็นหลักๆที่คิดว่าจะทำให้คุณชัชชาติได้คะแนน มามากมายขนาดนี้นะครับ
อืม อืม
ครับผม โอ้ตอนนี้กระแสคือมีแต่คนรัก
อืม
นานไปกระแสนี้จะจางไหมฮะอาจารย์
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือในการบริหารด้วยคือตอนนี้ที่ออกมาหลังเลือกตั้งวันแรกเนี่ย
อืม อืม
มันก็ยิ่งทำให้คนเนี่ยรู้สึกชอบแกมากขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันแรกที่ หลังวันเลือกตั้งเนี่ยก็ไป
อืม
ลุยในการที่จะไปด
อืม
ูคลองลาดพร้าวนะ
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยว่าจะไปแก้ปัญหาน้ำท่วมอะไรต่างๆนี้ก็เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน
อ่า อืม
ชัดเจน ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าสร้างความรู้สึกที่ดีมากก็คือว่าเรื่องที่คุณชัชชาติ
อืม
ปฏิบัติกับลูกนะครับที่พิการ
ครับ
เรื่องของหูไม่ได้ยินแล้วก็ดูมีความทุ่มเทในฐานะที่เป็นพ่อ
อืม ครับ
ในการดูแลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
อืมอืม็
ก ดูว่าเป็น คนที่อาจจะมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งเชื่อมโยงไปสู่คนที่พิการหรือได้โอกาสอะไรต่างๆด้วยนะครับ
อืม อืม
อืม
อันนี้ก็ยิ่งทำให้คนเนี่ยรู้สึก ที่ดีต่อ คุณชัชชาติเนี่ยมากขึ้นที่จริงถ้าเอาเรื่องพวกนี้มาก่อนหน้าการเลือกตั้งเนี่ยดีไม่ดีก็อาจจะได้คะแนนมากกว่านี้อีกนะครับ
อืม โอ้
อื
โอ้โหอืม
ม
นี่เป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียวเนี่ยนะฮะคราวนี้จากนี้ไปครับอาจารย์ครับดูว่า คุณชัชชาติเองเหมือนกับว่าจะดูคนละฟากกับฟากของรัฐบาลเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเรื่องของการทำงานในอนาคตระหว่างกทมกับรัฐบาลไหมครับอาจารย์ครับ
แต่ผมดูบุคลิกแล้วก็ท่วงทำนองที่คุณชัชชาติพูดเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะ
อืม ไม่ได้ aggressive อะไรเนาะอือฮึ
เพราะว่าเราไม่ได้มีความแข็งกร้าวอะไรครับ
อืมอืม
แล้วก็พร้อมที่จะประนีประนอมแล้วก็ประสาน
อือฮึ
งานกับ ทางรัฐบาลหรือว่ากับคนทุกกลุ่มด้วยซ้ำไป
อืมอืม
นะครับแล้วก็ประสานกับสกที่อยู่ต่างพรรค
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นพรรคใดก็ตามถ้าหากว่าไปลงพื้นที่ใดก็จะประสานกับสก
อืม
พรรคนั้นๆอันนี้ก็คือเป็นแนวทาง การทำงานที่เรียกว่าประสาน10 ทิศ
อืม
นะครับเพื่อที่จะ พัฒนากรุงเทพมหานครซึ่งผม
อืม
คิดว่าอันนี้เนี่ยก็คงจะไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับรัฐบาลแล้วก็ดีไม่ดีก็รัฐบาลก็อาจจะจำเป็นต้องสนับสนุนด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณชัชชาติ
อืม
อาจจะต้องแบกรับก็คือแบกรับความคาดหวังของคนกรุงเทพนะครับ
อืม อ๋ออืม
เพราะว่าคนเลือกไปเป็น1.3 ล้าน กว่าเกือบ1.4 ล้านเนี่ย
ก็ต้องมีความ
อืม
แต่ละที่เลือกก็มีความคาดหวัง
คาดหวัง อืม
ค่อนข้างสูงทีเดียว
ฮะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าการทำงานเนี่ย ถ้าสามารถตอบสนองความคาดหวังได้เนี่ย
ครับ
อนาคตของคุณชัชชาติก็จะรุ่งยิ่งกว่านี้แต่ถ้า
อืม
อืม
หากว่าไม่สามารถ ทำงานตอบสนองความคาดหวังได้เนี่ยโอกาสที่จะเสื่อมความนิยม ก็มีเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
ถ้าตอบสนองความคาดหวังได้แล้วรุ่งยิ่งกว่านี้แบบที่อาจารย์บอกเนี่ยมีโอกาสที่
สนามใหญ่ไหม
จะไปเหมือนกับอนาคตอาจจะไปเหมือนกับคุณสมัครสุนทรเวชเลยไหมฮะไปเป็นนายกเหมือนคุณสมัครเลยไหมฮะเพราะมาจากจุดเริ่มต้นผู้ว่าเหมือนกัน
<laughs> อืม ถึงนั้นไหม ถึงนั้นไหมอืม
ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือต้อง อยู่ในตำแหน่งผู้ว่ากทมให้ครบวาระก่อน
อ่
อืม
4 ปี
า ครับ
เพื่อที่จะพิสูจน์ผลงานถ้าหากว่าพิสูจน์แล้วสามารถแก้ปัญหาของกทมได้
อืม อืม อืม
ไประดับหนึ่งเนี่ยไม่ต้องแก้ได้หมดหรอกเพราะว่ากทมเนี่ยมันปัญหาเยอะ
อืม ใช่
นะครับถ้าสามารถแก้ได้แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รับรู้
อืม
ของคนโดยทั่วไปซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วทีมงานคุณชัชชาติเนี่ยประชาสัมพันธ์เก่งนะครับ
อืมอืม
อืมอืม
แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ก็เก่งนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าสามารถทำไปได้อย่างคงเส้นคงวานะครับ
ครับ
อนาคต ก็ไม่แน่ว่าจะไปเล่นการเมืองระดับชาติ
อืม
แล้วก็
อืม
เป็น ผู้นำ ที่เรียกว่า
อืม
มีความได้รับความนิยมเหนือกว่าผู้นำคนอื่นๆก็ได้นะครับ
อื
อืม
ใน
ม
การเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่ครั้งนี้นะครับ
อืม ครับ
ครับ
ครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันก็ อันนี้มันผมคิดว่ามันก็เป็นการอะไรล่ะเป็นการ สนามกทมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเวทีที่ฝึกความเป็นผู้นำในระดับชาติ
อืม ครับ
แล้วก็ในปัจจุบันเราเนี่ยอย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าผู้นำทางการเมืองของไทยเนี่ย
อืม
มันเกิดปัญหาวิกฤตของผู้นำนะครับ
อ่า อืม
ซึ่งอันนี้ก็ดูได้จากโพลเวลาสำรวจเนี่ย
ใช่
คนที่เป็นผู้นำทางการเมืองเนี่ย
อืม
คะแนนนิยมอยู่ระดับ เลขต่ำกว่า10ต่ำกว่าเลข 2หลัก
เนอะ โอ้โห
หรือแม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์ที่เป็นตัวนายกรัฐมนตรีเองเนี่ย
อืม
ก็ได้ประมาณ 12% คือไม่มีใครที่ได้คะแนนเกิน
โถ อืม
15% เลย
อืม
ซึ่งมันในนี้มันสะท้อนภาวะวิกฤต
เออ
ผู้นำทางการเมืองในประเทศไทยนะครับ
อืม
ครับ
ว่าคนไม่ค่อยมีความเชื่อถือศรัทธาผู้นำทางการเมือง
อืม อืม
ทีนี้ถ้าหากว่าคุณชัชชาติเนี่ย
อืม
ประสบความสำเร็จในการบริหารกรุงเทพเนี่ย
อืม
ก็มีความเป็นไปได้ที่คะแนนนิยมเนี่ย
อืม
จะได้รับเนี่ยค่อนข้างจะสูงในอนาคตนะครับ
ครับผม
อืม พูดถึงคุณชัชชาติแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แสดงว่าเขามาแค่คนเดียวมันดูเป็นทีมเวิร์กเหมือนกันนะใช่ไหมอาจารย์เพราะว่า
ใช่ครับ
เออ
ก็ดูเยอะนะครับ
อือหือ
แล้วก็ดูแล้วเนี่ยก็เป็นทั้งทีมคนรุ่นใหม่
อืม
อืม
แล้วก็อาจจะมีทีมที่ปรึกษาจากอดีต นักการเมืองพรรคเพื่อไทยจำนวนหนึ่งนะครับ
อือหือ
ซึ่งอันนี้เราก็เข้าใจได้อยู่เพราะว่าเขาคงมีเครือข่ายความสัมพันธ์
อืม อือหือ
กับบรรดานักการเมืองอยู่แล้ว
อือหือ
แล้วก็ทีมงานคนรุ่นใหม่เขาก็มีเยอะ
อืม
นะเยอะมากพอสมควรนะครับ
อืม
อืม
เพราะงั้นเนี่ยการทำงานของเขาเนี่ยก็เรียกว่ามีกลไกในการทำงาน
อืม อืม
ทั้งในระดับที่ปรึกษาที่มีความเชี่ยวชาญทางการเมืองแล้วก็มีคนรุ่นใหม่ที่มีความกระตือรือร้นอยากจะทำงาน
อืม อืม อืม
ในการที่จะ ร่วมกับคุณชัชชาติเนี่ยเพื่อ
อืม
แก้ปัญหากรุงเทพแล้วก็ดีไม่ดีสตาฟคนรุ่นใหม่ของแกเนี่ยในอนาคตก็อาจจะมาเป็นนักการเมืองก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม อืม
อืม
อันนี้ก็เห็นจากการที่ว่าตอนลงสมัครผู้ว่าคราวนี้เนี่ยแกก็ไม่ได้สังกัดที่จะไปเพื่อไทยอะนะฮะ
ใช่ครับเป็นอิสระเลย
เหมือนเป็นอิสระแล้วก็ทำให้ดูเหมือนคะแนนก็จะเยอะด้วยนะ
อืมอืม
เพราะถ้าเกิดว่าสังกัดเพื่อไทยโดยตรงบางทีคนที่เขาอาจจะไม่ชอบเพื่อไทยโดยตรงเขาก็อาจจะไม่เลือกแต่นี่ปรากฏว่าแกก็เหมือน
อีกขั้วหนึ่ง คะแนนได้หมด
ดึงคะแนนจากในส่วนอื่นๆมาได้ด้วยเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
อืม
อาจารย์สุดท้ายครับผม
อืม
การเลือกตั้งครั้งนี้สะท้อนว่าการโหวตยุทธศาสตร์นี่คือไม่ได้ผลแล้วเหรอฮะ
ครับ
อืม
คือการโหวตเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับ
อืม
มันจะได้ผลในสถานการณ์ที่มีคู่แข่งหลักสองคน
อืม
แล้วก็
อืม
คะแนนสูสีกันนะสองคนเนี่ยแล้วก็อาจจะมีผู้สมัครคนที่สาม
อืม อืม
ซึ่งได้คะแนนมากพอสมควร อยู่ใน ฝ่ายที่ได้คะแนนรองนะครับ
อืม
อืม
เหมือนกับ การเลือกตั้งเมื่อปี56เนี่ย
ครับ
มีคู่แข่งหลักก็คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์กับคุณพงศพัฒน์แล้วก็มีคุณเสรีพิสุทธิ์
อืม อ่า
ครับ ซึ่งได้คะแนนเนี่ยก็เป็นกอบเป็นกำเหมือนกัน
ครับ
คือในช่วงนั้นเนี่ย ก็มีคนจำนวนมากเนี่ยอาจจะคิดที่จะเลือกคุณเสรีพิสุทธิ์
อ่า
อืม
ถ้าเลือกคุณเสรีพิสุทธิ์มากเนี่ยก็อาจจะไปดึงคะแนนหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เพราะว่าซีก
อืม อืม
ในแง่ของซีกเนี่ยก็จะเป็นซีกที่ใกล้เคียงกัน
อ่า
อืม
เพราะงั้นเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ยก็เลยมีการเสนอให้มีการโหวตเชิงยุทธศาสตร์ก็คือคนที่คิดว่าจะเลือก
อืม
คุณเสรีเนี่ยก็หันมาเทคะแนนให้กับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
อืม
อืม
ก็ประสบชัยชนะ
ครับ
แต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยคะแนนของคุณชัชชาติเนี่ยนำโด่งมาตั้งแต่
อืม
โพลต่างๆ
นู่นแหละตั้งแต่
อืม
อืม
เริ่มนำขาดก็คือถ้าดูจากโพลแล้วเนี่ยก็นำคะแนนคนที่ 2ที่3เนี่ยประมาณ
มาตลอดเลยนะฮะ ครับ
อืม
3-4 เท่านะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้โหวตยุทธศาสตร์ยังไงต่อให้ซีกอีกซีกหนึ่งเนี่ย
อืม
เหลือผู้สมัครคนเดียวและรวมคะแนนทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่สามารถเอาชนะ
อืม
คุณชัชชาติได้เลยนะ
อืม
ครับ
ครับได้ไม่ถึงครึ่งของคุณชัชชาติด้วยซ้ำแล้วก็พอมีการเสนอ
ครับ อ่า
การโหวตเชิงยุทธศาสตร์ในช่วงปลายๆการแข่งขันเนี่ยมันก็ไปแย่งคะแนนกันเองระหว่างคนกลุ่ม
อืม อืม อืม
อืม
นั้นซึ่งมีน้อยอยู่แล้ว
อืม
นะ ก็ผลที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็เกิดขึ้นกับผู้สมัคร ที่ สองคนนะครับก็คือคุณอัศวินกับ
อืม
สกลที
อืม
คือคุณสกลทีเนี่ย ตามโพลเนี่ยก็จะอยู่ลำดับที่5 คะแนนนิยมเนี่ยได้ประมาณสัก
อืม
30%
อืม
ในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็คุณอัศวินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11% แต่ทีนี้พอในช่วงท้ายๆเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ปรากฏว่าคุณสกลทีเนี่ยก็คะแนนก็ตีตื้นมากขึ้นมากขึ้น
อืมอืม
แล้วก็โพลสุดท้ายเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณสัก 6% 7%
อืม
แต่ทีนี้พอช่วงวันสุดท้ายหรือ2วันสุดท้ายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ก็มีการแคมเปญเผยแพร่ให้
อืม
อืม
มีการเนี่ยใช้การโหวตเชิงยุทธศาสตร์ให้มาเลือกคุณสกลที
ครับ
อืม
มันก็เลยทำให้ดึงคะแนนของคุณอัศวินเนี่ย
เออ
มา
อ๋
ตกที่
อืม
อ
คุณสกลทีคุณอัศวินก็เลยตกจากลำดับ2กลายเป็นลำดับ5
อืม อืม อ๋อพรวด
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ย
ลงไปเลย
ก็ไม่สามารถทำให้คุณสกลทีเนี่ย
อืม
ทะลุไปลำดับ2ได้
อืม
มันก็เลยสองคนนี้เนี่ยก็เลย
ครับ
ตัดกันเอง
ผลักดันให้คุณ
อืม
สุชัชวีเนี่ยซึ่งในโพลเนี่ยอยู่ลำดับ3ก็ทะลุไปลำดับ2
อืม อืม
อืม
อืม
คุณ วิโรจน์ซึ่งในโพลอยู่ลำดับ4ก็กลายมาเป็นลำดับ 3ส่วน
ครับ
อืม
สองคนที่เขาใช้การโหวตเชิงยุทธศาสตร์ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็ตกมาลำดับ4ลำดับ
อืม อืม
ครับ
เรียบร้อยเลยอืม
5 ก็คือว่าการโหวตเชิงยุทธศาสตร์ครั้งนี้เนี่ย
อืม
แทนที่จะช่วยเสริมกันก็กลับไปการดึง
คะแนนกันเอง
ลำดับของผู้สมัครทั้งคู่นี้ให้ลงต่ำลงมาอีกนะครับ
อืม ได้ครับผมได้ครับอาจารย์วันนี้ขอบพระคุณนะครับ
ครับ อืม ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
รองศาสตราจารย์ดรพิชายรัตนดิลกณภูเก็ตนะฮะจากนิด้าอ่ะเดี๋ยวเราไปพักฟังข่าวเกาะติดข่าว
ครับ อืม อืม